สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขบนของแม่สายพินเด้อค่ะ โอ้แม่สายพินนี่ถ้า FC เพิ่นได้ติดตามช่องน้ำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขความฝันแม่สายพินค่ะเพิ่นก็เว้าความฝันอยู่ในคลิปของน้ำเชียร์นี่ล่ะค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยเอาไปลงน้ำเชียร์พารวยค่ะ ข้ามโขงค่ะท่านผู้ชม เข้าทุกงวดค่ะ เพราะว่า FC เพิ่นได้ตั้งแต่แม่เพิ่นฝันมาเพิ่นได้ฮอดสามตัวเพิ่นเอาไปข้ามโขงค่ะต่อมาแม่ฝัน งวดนี้เป็นงวดที่สองก็ไปข้ามโขงอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าดีค่ะ ล่าสุดนี่ก็เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เว้าสู่ FC ฟังเด้อค่ะว่าความฝันแม่นี่แม่น แม่นไปข้ามโขงค่ะ เอาเลขล่างแม่เพิ่นก็แม่นเลขวิ่งนะคะ มางวดแรกปล่อยให้น้ำเชียก็คือวิ่งหนึ่งก่อนหน้านั้นให้น้ำเชียเบิ่งไว้ก็คือวิ่งสามค่ะก็เข้าพอมาลงคลิปแม่เพิ่นให้หนึ่งเลขก็ออก31เนาะค่ะสำหรับสูตรคำนวณเลขล่างน้ำเชียก็ได้ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวจะเอามาสรุปในคลิปนี้ให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขบนเด้อค่ะ แนวทางเลขบน แม่เพิ่นว่าหลักร้อยเพิ่นนี่แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกน้ำเชียบ่ได้เห็นนำแม่เพิ่นเด้อค่ะสำหรับเลขบนค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่สายพิน ขอบคุณแนวทางแม่เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำเชียร์และ FC ทุกท่านนะคะ
เสียง ค่ะ
ค่ะ
เป็นหวัดค่ะแม่
เออใช่เมื่อกี้คุยกัน <laughs> รู้
เสียงเปลี่ยนค่ะ
อ่ะฮะกินน้ำอุ่นน้ำเชียร์
ค่ะ 3 วันแล้วแม่
จะหาย
ไปหาหมอก็ไม่หาย
กิน เชื่อแม่นะกินน้ำอุ่นทุกวันทุกเวลาทุกวันเลยน้ำอุ่นนะตั้งกระติกน้ำร้อนเลยเชื่อแม่เหอะมันจะดีขึ้น
ค่ะ น้ำอุ่นเนาะแม่
เลยอ่ะไม่ต้องกินยาเลย
บีบมะนาวไหมแม่
ไม่ต้องเอาน้ำอุ่นอย่างเดียวเลยลูก
ค่ะ
น้ำอุ่นเนี่ยกินเถอะเชื่อแม่ให้ออกร้อนๆนิดๆยิ่งดีเลย
ออกไปจากแม่นี่หนูก็จะไปอุ่นเลยแม่นี่
เออถามเหอะทุกวันเลยเชื่อเหอะว่าดีขึ้นแล้วเมื่อก่อนแม่ก็เป็นฟูมไฟล์แล้วแม่เป็นภูมิแพ้นะแม่ดีขึ้นเยอะเลยไม่ค่อยอืม
โอ้ กินยานะแม่มันกุมเราไหมแม่
อะไรนะ
ยามันกุมมันเบลอไปหมดเลยแม่
อ๋อใช่มันกินยามากก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
กินยาแล้วมันก็จะง่วงด้วยสมองเราก็จะไม่ค่อย
แม่นค่ะแม่ สมองไม่ทำงานค่ะ
แล่น จะไม่ทำงานไม่ไหว
ข้ามไอ้หวยฝันแม่นี่ข้ามโขงนี่สามงวดติดเลยนะแม่
เข้าดีแท้เลย
เข้าดีเลยค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวงวดนี้เข้าหวยใหญ่แล้ว เลขแม่ต้องตามนะคะ
แม่นอยู่แม่
เพราะว่าเลขฝันแม่นี่ต้องตามจริงๆแม่ไอ้นำเชียร์สังเกตไหมล่ะ
ค่ะ
เลขรถที่แม่ให้ที่ว่ามารดาขับไปให้นะออกสองรอบติดติดกันเลย5665
ค่ะ
แล้วก็ยังเหลือห้ากะจะซื้อสักกันไปสัก10 บาท20 บาท586 584เลขรถเขาอะ
เอาคลิปนี้เป็นแนวทางเลขบนงวดนี้เป็นงวดแรกที่ลงคลิปเนาะแม่เนาะ
ใช่ จ้ะ
ค่ะ
คือให้เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ เห็นแม่บอกว่าหลักร้อยแม่นๆค่ะ
คือ ก็มันเข้ามาห้างวดห้างวดแล้วลูก
กี่งวดแล้วค่ะแม่ ป๊าด ค่ะ
ให้ตัวเดียว
เพิ่นบ่บอกให้น้ำเชียฟังนะคะหัวก็มาบอกเมื่อคืนนี่ค่ะ
ใช่งวดก่อนๆนะกันนะคือเข้ามา
ค่ะ
แม่ดูแล้ว แล้วทีนี้ว่าบนถ้าเกิดว่าเข้าเดี๋ยวว่าน่าจะเอามาให้อีกหลักร้อย
ได้ค่ะ
อันนี้บอกบนก่อนเนาะหน่วยหลักหน่วย
ค่ะ หลักหน่วย อันนี้เลขบนนะคะท่านผู้ชม
ใช่บน
หลักหน่วยบน
บนอย่างเดียว 8
8
รอง7
8กับ7เนาะแม่เนาะ
รอง7 คือเน้น8
ค่ะ เน้น8
สูตรเป็นสูตรของ buddy แม่นะ
สูตรบัดดี้แม่ค่ะ
เดี๋ยว ได้มาจาก buddy แม่หมายถึงบางคนอาจจะไม่เข้าใจ buddy คือเพื่อนแม่ค่ะเพื่อนแท้แม่
ค่ะ เพื่อนสนิทเลยค่ะ
ค่ะค่ะ และทีนี้หลักสิบบนลูก
หลักสิบบน
9กับ0
หลักสิบบน9กับ0ค่ะ
จับได้4คู่คือ 98
ค่ะ 98
97
97
08 07
08และ07ค่ะ
จ้ะทีนี้ จับสามหาง เอ้ยจับสามตัวอยู่สามหางค่ะ
สามตัวค่ะ
408
หลักเดี๋ยวแม่หลักร้อยก่อนค่ะ
อ๋อหลักร้อยหลักร้อยหนึ่งค่ะหลักร้อยหนึ่งตัวเดียว
ค่ะ หลักร้อยหนึ่งตัวเดียวค่ะ
เข้ามาห้างวดแล้วค่ะ
ค่ะ สามตัวแม่บัน
สามตัวมี408
408
097
097
และ198
198
ค่ะ
แต่ว่าหลักร้อยนี่จะเป็นสามตัวไหมแม่หนึ่งสี่
ก็จะเป็น197ก็ได้108ก็ได้ไง
หนึ่ง หลักร้อยแม่นี่วาง401
หลักร้อยตัวเดียวนะลูก
เพราะว่าแม่ประกบเลขคือ408 097
ใช่อันนี้แม่ประกบให้เองแต่ว่าถ้า FC ไปประกบเองก็108 197ค่ะ
อืม
ค่ะ
หนูเขียนหลักร้อยสี่กับศูนย์อีกได้ไหมแม่
เขาก็ได้ค่ะ
ค่ะ แม่
แต่ตัวเดียวคือ4กับ1นะขอเน้นนะ
ค่ะ เอาตัวเน้นหลักร้อย
คือหนึ่งมาตัวเดียวเลย
คือ 1 ค่ะ
คือที่มันเข้ามาตลอดห้างวดอะ
ค่ะ
คือตัวเดียวเลย หนึ่ง
สามตัวชอบตัวไหนแม่
สามตัวแม่ชอบ198
โอ้ยขนลุก
กับเอ้ยแล้วก็408
408 ค่ะ
แน่ๆนะเลขที่ไม่มาก็ให้ตามๆหน่อยเผื่อจะออก แต่ 097แม่ก็ชอบเราชอบหมดเลยสามหาง
คน แม่ขนลุกเพราะว่าเมื่อวานหนูไปซื้อลอตเตอรี่ 891
เหรอ
จ้ะ
โอ้ตรงเลขหนูเลย
ของแม่ 198 โอ้ยค่ะ
ก็ขอให้เข้าเด้อลูก
ค่ะ แต่เลขความฝันนำเชียร์กับแม่สายพิน รู้สึกจะไปข้ามโขงหมดแล้วค่ะ
ไปข้ามโขงไม่แน่นะต้องตามนะหวยใหญ่ตอนนี้เพราะว่าแม่ฝันย้ำแล้วนะโค้งสุดท้ายฝันคืนวันพระด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันที่ 15นัดกับน้ำเชียร์ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวจะบอก
ค่ะ แมนค่ะ เพราะว่าเผื่อวันที่ 15เผื่อใกล้ๆวันหวยออก
ใช่
แม่จะฝันได้ตัวเดียวเน้นๆให้ FC กับน้ำเชียร์
ฝันแล้วลูกแต่ว่าเก็บไว้ให้วันที่15
อืมค่ะ
ฝันแล้ว
ลองเสี่ยงอีกก่อนเนาะแม่เนาะ
ฝันดีมาก
ค่ะ เอารอเพิ่นวันที่
เข้า
15ก่อนก็ได้ค่ะ
เข้าหวยใหญ่แน่วันนี้
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ส่วนชุดสองตัวล่ะแม่ บนแม่ชอบตัวไหน
ชุดสองตัวบนนี้
จ้า
ชอบ08กับ97
08 กับ 97 ค่ะท่านผู้ชม 08 กับ 97
ชอบที่สุดคือ 97แม่ชอบเป็นเลขอายุมารดาของแม่
ค่ะ
<laughs> แม่ชอบที่สุด
แม่เพิ่นยังตามเหมือนเดิมค่ะ
เพราะมันไม่แน่นะ
ล่างก็ยังเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
8 ล่างเหมือนเดิมลูก
ล่างเหมือนเดิม ความฝันก็เหมือนเดิม แต่ว่าแม่เพิ่นจะมาย้ำความฝันให้อีกก่อนหวยออก1วันค่ะ
ค่ะ
โอ้แม่
เดี๋ยวเจอกันในหวยฝัน
ค่ะ
โค้งสุดท้ายลูก
เดี๋ยวหนูอาจเลขบนแม่เนี่ยหนูก็จะเอาตัวนี้ไปโชว์หวยข้ามโขงอีกแม่ ค่ะ
<laughs> จะไปข้ามโขง
หวยข้ามโขงให้เขา ค่ะ
<laughs> ไม่แน่นะเข้าจะข้ามโขงนะ
ค่ะ โอ้ เข้าแต่ข้ามโขงเข้าจริงๆนะคะแม่
ค่ะ
หนูยังเอาไปโชว์ให้ FC ดูของแม่เข้าจริง เพราะว่า FC แนะนำมาว่าของแม่สายพินเข้าข้ามโขงดีมากน้ำเชียร์ค่ะ
<laughs> ล่างอ่ะแม่ชอบเป็นพิเศษคือ0มากกว่า
น้ำเชียร์ก็จะรบกวนแม่เท่านี้นะคะแม่
จ้าจ้าขอให้หายไวๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆได้แม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
ค่ะลูก
เอาค่ะท่านผู้ชม อันนี้มาทวนให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขล่างแม่สายพินเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่สูตรที่ว่าเขาเนาะเถ่า
ครับ
เพิ่นส่งมาให้ก็คือวิ่ง3
แม่นสามตัวเดียว
ค่ะ เข่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาน้ำเชี่ยมาลงคลิปก็คือให้1
แม่น
เข่า31 นี่งวดที่3นะคะท่านผู้ชม สูตรนี่เพิ่นย่านมันหลุดมันเข้ามา10งวดแล้ว วิ่ง0
แม่น
บัดเพิ่นเลยเอาสูตรสำรองมาอีก วิ่ง1ตัวเก่านี่ค่ะ แจ้งให้ FC เบิ่งค่ะ สูตรนี้มันเดินดีเพิ่นเลยย่านมันพลาดเพิ่นก็เลยเอา1มาอีกค่ะ อันนี้คือเลขบนนะคะงวดนี้เป็นงวดแรก
ครับ
น้ำเชียยังบ่ทันมีข้อมูลนะแม่เพิ่นคือจังเลขนี่เพิ่นเฮายังมีข้อมูลเนาะ
แม่นเลขล่างนี่มีข้อมูล
ค่ะเพิ่นโทรมาบอกก่อนค่ะ วิ่ง3มันก็เข้าอีหลีค่ะ
เอามาที่เลขบนครับผม เลขบนแม่สายพินครับเพิ่นว่างเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้ครับผม
ค่ะ
หลักสิบ9กับ0หลักหน่วย8กับ7เน้น8ครับ2ตัวบนครับผม98 97 08 07ครับเน้น97และ08หลักร้อยแม่มีอยู่140ครับผมเน้นไปที่1ครับ3ตัวบน408 097 198ครับผมเน้น408และ198เขามาเชียร์กันเพิ่งอยู่ว่า
เตี้ย
<laughs> ชวนกับน้ำเชียร์
เว้ากันกับแม่เพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าอันกุ้งเน่าเห็นไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับเลขความฝันเนาะ
ไปข้ามโขงแล้วค่ะ เอาอันนี้เป็นสูตรคำนวณของแม่สายพินเนาะ
ครับ
เพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะมาก่อนหวยออก1วันวันที่15เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขความฝันของแม่เพิ่นค่ะ เท่า
ไล่เรียงมาเป็น2อาทิตย์แล้วเด้อครับผม
ค่ะ ไปข้ามโค้งแม่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียแล้วให้
แม่น
FC เบิ่ง
นี่ครับ
57นี่ของน้ำเสียก็ไปคือกัน57 78แม่เฒ่า
แม่น
ค่ะ ต่อมาไปกับแม่อีก
98ครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ต่อมาอีกเฒ่า
ล่าสุดยังมา9009นำกัน
ไปไทยได้แม่เฮาบัดนี้
ส่วนกันไปไทยในเด้อครับผม
ไปไทยเด้อค่ะ นี่ค่ะ
เลขฝันเพิ่น
แม่นค่ะ ไปไทยนี่เด้อแม่ อันนี้น้ำเสียมาทวนให้ FC เบิ่งคันเพิ่นติดตามมันน้ำเสียพารวยหวยข้ามโขงเพิ่นจะรู้ดอก
แม่น
ก็พอ FC นี่ล่ะค่ะเพิ่นบอกเพิ่นได้เพิ่นเลยแนะนำให้น้ำเสียเอาไปให้ FC เบิ่งค่ะ
ครับ
ไปข้ามโขงหมดไหมค่ะ นี่น้ำเสียซื้อเท่านี่เห็นบ่เบิ่งของแม่ดูบัดนี่นี่
แม่นคือเดียวกันแต่สลับตำแหน่งกัน
ซื้อเรียบร้อยแล้วเอาค่ะ สรุปของแม่สายพินเนาะ
ครับ
อันนี้ต้องสินี่ค่ะ ปล่อยต่องวด นี่ค่ะ อันนี้แล้วแม่เพิ่นก็มาฝัน อันนี้เลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แม่สายพิน โอ้ งวดนี้หวยไทยแม่ให้เข้าเด้อ เพิ่นไปแต่ข้ามโขงเด้อค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียก็จะบ่ได้เว้าหลายค่ะ อันมันคันคอค่ะท่านผู้ชม มันไอค่ะ ขอโทษ FC หลายๆ เด้อค่ะท่านผู้ชม เสียงบ่ค่อยชัดเจนปานใดค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ขายครีมค่ะ เอาค่ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นสนใจครีมของน้ำเชียที่ขายอยู่ซุมื้อนี้ค่ะ
ครับ
กะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ค่ะ อันนี้คือชุดยอดฮิตเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ชุดทดลองค่ะ ชุดทดลองเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขายดีมาก ของมาหลายแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม รอบนี้น้ำเชียสั่งมาหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่ FC เพิ่นว่ามันหมดแล้วมันบ่ต่อเนื่องค่ะ
ครับ
เที่ยน้ำเชียสิสั่งได้สองอย่างนี่ก็รอประมาณ 4-5 มื้อค่ะ แต่ว่ารอบนี้น้ำเชียก็เลยสั่งมาหลายเป็นพิเศษเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สุดยอดฮิต เอาไปใส่ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวนี้ก็คือสบู่เฮ็ดให้หน้าใสฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ
ครับ
ส่วนเซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึง มีน้ำมีนวลบ่แห้งบ่เหี่ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไม่แห้งไม่เหี่ยวค่ะ ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ขายดีค่ะอันนี้ขายดีที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงค่ะเช้าแลงหลังจากล้างสบู่แล้วแล้วค่ะเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ต่อด้วยเซรั่มค่ะ นุ่มดีบ่เฒ่า
แม่นนุ่มชุ่มชื่นดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ต่อด้วยแป้งตลับค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับทุกอย่างมีครบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสั่งมาครบแล้วค่ะ
ครับ
เอาจังใดก็เปิดใจเอาไปใส่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ น้ำเชียนี่ใส่ครีมมาเป็น
โอ้หลายยี่ห้ออยู่ดิครับผมเที่จะมาเจอเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ หลายชุดพร้อมเที่ยจะมาเจอสุดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เที่ยสิมาเจอสุดนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนครีมตลอดค่ะท่านผู้ชม เปลี่ยนครีมตลอดค่ะ พอมาเจอชุดนี้ก็ใช้ได้ประมาณ 7-8 เดือนเข้าไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ส่วนที่ FC เพิ่นลองเอาไปใช้เบิ่งเพิ่นถืก เพิ่นก็หยุดอยู่กับน้ำเชีย
แม่น
ค่ะ เว้าถึงที่สมัยก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียไปเรื่อยๆค่ะ สั่งครีมค่ะ ไปเรื่อยๆ คิดว่าสิบ่มาเจอมื้อนี้ดอกค่ะท่านผู้ชม ก็มาเจอเนาะ
ครับ แม่นเจอพบการเปลี่ยนแปลงอีหลีครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาเชียร์คือกันครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดีใจกับแม่ FC ที่เพิ่นเอาไปใช้แล้วเพิ่นถืกคือน้ำเชีย
แม่น
ค่ะ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นใช้แล้วบ่ถืก เพิ่นก็สู้ต่ออีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นก็หาต่อไปอีกค่ะ ความสวยความงามมันหยุดบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม คือแม่ FC สอนน้ำเชียค่ะ เพิ่นก็หาต่อไปอีก ยกตัวอย่างคือน้ำเชียเนาะ
ครับ
สู้จนว่าเจอนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้บ่ถืกครีมของน้ำเชียก็หาต่อไปค่ะท่านผู้ชม เอาใจซอยเนาะ
แม่น
ค่ะ
พูดถึงแล้วผมเก่ามาเชียร์ก็ดีใจนำเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียถืกแล้ว น้ำเชียก็เลยมาบอกต่อ FC ค่ะ
ครับ
มันก็ เฮาจะบอกว่าใช้ดีเด้อ ใช้ดีเด้อ มันก็ว่าบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาต้องทดลองเบิ่ง หน้าบ่คือกันค่ะ เอา ต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม ครีมทาผิว
เป็นเซรั่มบำรุงผิวคือกันครับ
ค่ะ สุดยอดฮิตค่ะ
นี่นะครับผม อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง บ่แม่น ID LINE เด้อครับผมครับ
ค่ะ
ต้องเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผม 098 474 0683 ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ